พี่น้องจ๋ายายบนกับน้องบัวกับน้องทิพย์พากันมา ตลาดบ้านซ่านนะคะ ตลาดบ้านซ่าน สิพากันไปใส่เวตี จะพากันไปหน้าหาด จะซื้ออะไรไปกินหน้าหาด นะ น้องบัวเอาอะไร ฮะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยอยู่จ้า
อร่อย อร่อย เอา เอาข้าวเหนียวดำเอาตังพี่เนี่ยอะ ตังพี่เนี่ยอะ
จะเอาอะไร
เอาพี่เอาเนื้อกับข้าวเหนียวดำเออ
ไม่ไม่เอาเนี่ยเอา
ไม่พี่เอาเนื้อเอาเนื้อกับข้าวเหนียวดำเด้อ โอ้โหดูของกินทุกคน กินเยอะแยะเลยค่ะ เป็นตลาดบ้านซ่านนะคะ คนก็เดินมาเดินไปขนมหวานกินไหม เอาขนมหวานไปน้องทิพย์ ไปซื้อเบียร์ตรงไหน
ซุปเปอร์ชิป
ซุปเปอร์ชิป ไข่นกกระทา นี่ไงมีเบียร์อยู่เนี่ย มันแพงเหรอ อันนี้มันแพงเหรอ ซุปเปอร์ชิปทางออกตรงนู้นน่ะเหรอ จะพากันไปนั่งหน้าหาดจ้ะทุกคน สองสาวยางออกหน้า สองสาวเดินออกหน้า ยายบนเดินตามหลัง ฝนกระเมิดมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าสิพากันไปนั่งหน้าหาดประสัน ปลาย่าง
สวัสดีค่ะ
ของกินเราเล่า
เนี่ยเปลี่ยนมีเยอะเราแลกไว้อยู่หลายพันอยู่นะพี่ค่ะ
โอ้ยน่ากินมากเลยน้ำพริกผักต้ม ไป ไป ฮะ พี่ไม่เอาบัวอยากบัวเอาเลย ก็ไปซื้อน้ำเอาเอาไปไว้ไปซื้อน้ำด้วย ได้รถกะลีแล้วมันขี่ไม่ได้ สามร้อยเก้าเก้าสี่ร้อยเก้าเก้าเห็นไหมคะที่ขายให้พวกกับ อ่า คนจีนอ่ะ ทุกคน นี่เป็น ผัดไทยกุ้งสดหอยทอด โอ้ยเพลงเขาอันนี้โทรศัพท์ยายบุญเอาซ้ำนี่แหละทุกคนจ้ะ ก็เห็นห่วง เริ่ม